นี่กินข้าวแล้วทำไมไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ยหรือว่าแกไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วทำไมถึงยังกล้ามากินข้าวที่ร้านฉันหรือว่าพ่อแม่แกไม่สั่งสอนฮะว่าแบบนี้มันไม่ควรทำอ่ะ
คุณคะ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ มีเรื่องก็ค่อยๆคุยกันสิคะ
ก็มันนะสิมากินข้าวร้านฉันแล้วก็ไม่ยอมจ่ายตังค์ฉันถึงได้โมโหแบบนี้ไง
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือว่าผมกำลังจะจ่ายเงินแล้วนะครับแต่ว่าเงินผมหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่ช่วยน้องจ่ายเงินเอง คุณคะ ข้าวที่น้องเขากินไปทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะ
ทั้งหมดร้อยสี่สิบ
นี่ค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเขาจ่ายเองค่ะ
วันหลังแกอย่ามากินข้าวที่ร้านฉันอีกนะฉันไม่ต้อนรับคนอย่างแก
พี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผมจ่ายค่าอาหารในวันนี้ ในอนาคตผมจะมาคืนให้พี่แน่นอนเลยครับ
น้องคะ ทำไมน้องมากินข้าวคนเดียวแบบนี้ล่ะ เงินหายแล้วทำไมไม่ขอคนที่บ้านล่ะ ปล่อยให้ตัวเองโดนด่าแบบนี้ทำไม คนที่บ้านน่ะไปไหนหมดแล้ว
คือว่า ผมไม่มีคนในครอบครัวเลยครับ พ่อแม่ผมเสียไปตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับผมเลยอาศัยอยู่คนเดียวอะครับ
งั้นแสดงว่าน้องไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลยใช่ไหมคะ
ผมขึ้นปีหนึ่งแล้วครับคือผมอาศัยเก็บขวดขายหลังเลิกเรียนนะครับแล้วก็สอนพิเศษน้องๆเพื่อส่งตัวเองเรียนครับ
น้องคะ เงินพวกนี้น้องรับไว้นะคะ ต่อไปนี้น้องก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับถ้าในอนาคตผมเรียนจบแล้วผมมีงานทำมีเงินผมจะกลับมาตอบแทนบุญคุณพี่แน่นอนครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะน้อง เงินก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรหรอกนะ พี่เต็มใจที่จะช่วยเหลือน้องอยู่แล้ว เออน้อง ถ้าวันหลังน้องเจอปัญหาอะไรเนี่ย น้องสามารถมาหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ บ้านของพี่เนี่ยอยู่ข้างหน้าหมู่บ้านนี้นี่เองค่ะ บ้านเลขที่ของพี่ เก้าสิบเก้าทับเก้าเก้าศูนย์ นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องหาพี่ไม่เจอเนี่ย น้องก็ไปถามป้อมยามได้เลยนะ พี่ชื่อแอนค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
น้องคะ ตอนนี้น้องกลับบ้านเถอะนะคะ พี่ขอตัวไปกินข้าวก่อน
ได้ครับ
นี่คุณมาติดต่อหาใครเหรอ
คือว่า ผมจะมาติดต่อหาคุณแอนครับ
อ๋อ มาตามหาเจ้าของบ้านคนเก่าเหรอ พอดีว่าเขาขายบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้วอะ จะว่าไปว่ามาคุณแอนเขาก็น่าสงสารกันนะ
ทำไมเหรอครับเกิดอะไรขึ้นกับเขาเหรอครับ
คือปีที่แล้วคุณแอนเขาไม่สบายเขาป่วยหนักมาก เขาต้องใช้เงินเยอะในการรักษา เขาก็เลยขายบ้านหลังนี้ทิ้ง เรื่องนี้สามีของเขาโกรธมากเลยนะ ที่คุณแอนขายบ้านแล้วเงินไปรักษาตัวเอง สามีของเขาทั้งโกรธทั้งเกลียดคุณแอน เห็นคุณแอนป่วยก็เลยไม่อยากดูแลต่อ แถมตอนนั้นนะสามีของเขาก็ยังขอหย่ากับคุณแอน แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นอีก ฉันนี่สงสารเขาจริงๆเลย
แล้ว คุณรู้ไหมครับว่าคุณแอนเขาพักอยู่ที่ไหนครับ
รู้สิคะ ตอนนี้คุณแอนเขาย้ายไปอยู่กับญาติที่ชนบท เดี๋ยวคุณรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ นี่ค่ะ คุณไปตามที่อยู่นี้ได้เลยนะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีใครอยู่ไหมครับ
คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ แล้วนี่คุณมาหาใครเหรอครับ
เอ่อ ที่นี่ใช่บ้านของคุณแอนไหมครับ
อ๋อ นี่คุณจะมาหาน้องสาวผมเหรอ งั้นเดี๋ยวคุณรออยู่ตรงนี้แป๊บนะครับ เดี๋ยวผมไปเรียกตัวเขาให้
ได้ครับ
น้องแอน ผู้ชายคนนี้แหละ เขาบอกว่าเขามาหาน้องอ่ะ งั้น พวกน้องสองคนคุยกันก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอไปทำธุระก่อน
ได้ค่ะพี่เคน
สวัสดีครับพี่แอนพี่แอนจำผมได้ไหมครับ
คุณคือใครเหรอคะ
ผมคือเด็กที่เมื่อหกปีก่อนไม่มีเงินจ่ายค่าอาหาร แล้วพี่จำได้ไหมครับว่าพี่เป็นคนจ่ายค่าอาหารให้ผม แถมยังเอาเงินสดส่วนหนึ่งให้ผมด้วยครับ พี่จำได้ไหมครับ
อ๋อ จำได้สิคะ พี่จำน้องได้ค่ะ
พี่แอนครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับพี่แอนผมรู้แล้วนะครับ พี่อยู่ในชนบทแบบนี้คงลำบากมากเลยใช่ไหมครับ ที่ผมมาในวันนี้ก็เพื่อจะพาพี่กลับไปอยู่ในเมืองกับผมนะครับ ไม่ว่าจะต้องใช้เงินจำนวนเยอะแค่ไหนเพื่อรักษาโรคที่พี่เป็นอยู่ให้หายขาดผมก็จะรักษาพี่ครับ นี่คือกุญแจบ้านในเมืองที่ผมซื้อให้พี่นะครับถือว่าเป็นของขวัญที่ผมให้นะครับพี่รับไว้เถอะนะครับ
ไม่ได้นะคะน้อง พี่จะรับของขวัญชิ้นนี้ไว้ไม่ได้นะคะ มันมูลค่าเยอะเกินไปสำหรับพี่ค่ะ
พี่แอนพี่รับไว้เถอะนะครับ ถ้าวันนั้นพี่ไม่ช่วยเหลือผมไว้วันนี้ก็คงไม่มีผมหรอกครับ พี่รู้ไหมครับเป็นเพราะพี่เลยนะครับที่ทำให้ผมมีกำลังใจสู้ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานจนประสบความสำเร็จในวันนี้ครับ
ตอนนั้นที่พี่ช่วยเหลือน้อง พี่ก็ไม่หวังจะให้น้องมาตอบแทนพี่อะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
พี่แอนครับ ผมเข้าใจพี่นะครับว่าพี่ไม่อยากให้ผมตอบแทนอะไรพี่อยู่แล้วแต่พี่อ่ะเป็นคนที่มีบุญคุณต่อผมนะครับไม่ว่ายังไงผมก็ต้องตอบแทนครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ผมจะรู้สึกละอายใจที่ไม่ได้ช่วยเหลือพี่อะครับ ให้ผมดูแลพี่เหมือนพี่เป็นพี่สาวแท้ๆของผมเลยนะครับ ผมอยากมีคนในครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะครับ ต่อไปนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับ
ได้สิคะ ขอบคุณมากนะคะน้อง
หยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เคนเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้มันแย่งโทรศัพท์พี่ไปอะ
งั้นเดี๋ยวน้องไปช่วยตามโทรศัพท์นะ
เออไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ก้าพี่ก้า พี่ก้า สับห้าสับพี่ก้าดูนี่สับสับสับ
โทรศัพท์เหรอ ปุยฝ้าย น้องไปเก็บมาจากไหน
เก็บเก็บเก็บมาได้เก็บโทรศัพท์เก็บเก็บนี่
ปุยฝ้าย น้องเก็บมาแล้วน้องเอากลับมาทำไมทำไมไม่เอาไปคืนให้เจ้าของหรือว่าน้องไปขโมยมาใช่ไหมรีบเอาไปคืนให้เจ้าของเลยนะ
<laughs> เก็บมาได้เก็บโทรศัพท์แล้วเอามาให้พี่ก้า ไม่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 ได้ขโมยเลย
ปุยฝ้ายนี่ทำไมน้องกลายเป็นคนแบบนี้เนี่ยเมื่อก่อนพ่อสอนเราว่ายังไงปุยฝ้ายยังจำได้ไหม เก็บมาได้แล้วก็ห้ามเอามาสิอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ห้ามเอา
แต่ว่า ถ้าเรามีโทรศัพท์อันเนี้ยเราก็โทรหาแม่ได้ไงเราก็จะได้โทรหาแม่แบบโทรหาแม่บ่อยๆเลยแล้วก็ใช้เครื่องนี้โทรไง
ปุยฝ้ายแบบนี้ก็ไม่ได้นะเราจะเอาโทรศัพท์ของคนอื่นไม่ได้อีกอย่างแม่ไม่สนใจเราแล้วนะเราจะโทรหาแม่ทำไมอ่ะ
พี่เคน พี่ดูนั่นสิ เด็กคนนั้นใช่เด็กคนที่เอาโทรศัพท์ของพี่ไปหรือเปล่าคะ
ใช่ คนนั้นแหละ
นี่คุณ รีบเอาโทรศัพท์ของพี่ชายฉันขึ้นมาเลยนะไม่งั้นไม่ปล่อยคุณไปได้ง่ายๆแน่
คุณนายครับ พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับ พวกเราขอโทษครับ ที่เอาโทรศัพท์ของคุณมา นี่ครับ คืนให้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับเขาคงไม่ได้ตั้งใจอ่ะผมไม่โทษพวกคุณหรอกครับ
ปุยฝ้าย รีบขอบคุณเขาสิ เขาอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องเราแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วว่าแต่โทรศัพท์เนี้ยมันสำคัญกับพวกน้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำคัญค่ะ แม่ของเราไปทำงานที่ต่างจังหวัดได้หลายปีแล้ว ตอนนี้หนูก็เลยอยู่กับพี่ก้า กับพี่ก้าแค่สองคนค่ะ หนูโตมากับพ่อ แต่ว่าพ่อเนี่ย พ่อพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่เราเด็กๆแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ก้าก็ทำงานที่ก่อสร้าง ทำงานก่อสร้างเสร็จแล้วก็ ตอนนี้พี่พี่ก้าเขาเจ็บเจ็บขาตรงนี้ค่ะ หนูก็เลยออกไปเก็บขวดข้างนอก เพื่อที่จะเอาเงินมารักษารักษาขาให้พี่ก้าค่ะ หนูหนูก็อยากได้โทรศัพท์เอาไว้โทรหาแม่ ถ้าเรามีโทรศัพท์เราก็จะได้โทรหาแม่ได้ค่ะ แต่ว่าออกไปแล้วไม่มีใครให้ยืมโทรศัพท์เลยค่ะ หนูเสียใจค่ะ
ปุยฝ้ายหยุดพูดได้แล้วเลิกโทษคนอื่นสักที เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองสิว่าสักวันเราจะซื้อโทรศัพท์ของตัวเองได้อะ อีกอย่างเราก็ไม่รู้จะซื้อโทรศัพท์ไปทำไม เราไม่รู้จะโทรหาแม่ทำไมแล้วอะ
อืม
น้องครับตอนนี้ผมเข้าใจเรื่องของพวกน้องสองคนแล้วนะครับ น้องรออยู่ตรงนี้ล่ะน้องแอนเดี๋ยวน้องเฝ้าพวกเขาสองคนอยู่ตรงนี้ล่ะอย่าให้เขาไปไหน เดี๋ยวพี่กลับมา
ได้ค่ะพี่เคน
คุณนายครับ เราก็คืนโทรศัพท์ให้พวกคุณแล้วแล้วก็ขอโทษแล้วจะเอาเรื่องเราอีกทำไมเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณไว้ใจได้เลยนะพี่ชายของฉันเนี่ยเขาเป็นคนดีมากเลยเขาไม่ทำอะไรพวกคุณสองคนหรอกค่ะ
น้องครับ น้องป่วยก็ต้องกินของเยอะๆนะครับแล้วก็กินของที่มีประโยชน์ด้วยนะพี่มีของกินอยู่นิดหน่อยพวกน้องสองคนเอาไปกินกันก่อนนะ ขอให้น้องหายเร็วล่ะจะได้กลับมาแข็งแรงแล้วก็สู้ใหม่อีกครั้ง นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ คุณฝ้ายรีบขอบคุณเขาสิ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ผมเชื่อว่าคนที่ใจดีและก็พยายามอย่างพวกคุณชีวิตต้องดีขึ้นเรื่อยๆครับ สู้ๆนะครับ
เฮ้ยคุณ คุณฉีกทิ้งทำไมเนี่ย เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะหย่ากันอะ
คุณยังติดเงินฉันอีกตั้งหนึ่งแสนบาท ถ้าคุณไม่คืนเงินมาให้ฉันแล้วก็ยังไงฉันก็ไม่อยากกับคุณแน่นอน แล้วนี่คุณหนีไปแบบเนี้ย ฉันกลัวว่าคุณจะไม่คืนเงินให้ฉันนะสิ
คุณก็รู้ว่าผมลำบากขนาดไหน ลงทุนธุรกิจไปก็ล้มละลาย ตอนนี้ก็ติดหนี้เขาเต็มไปหมด อีกอย่างบ้านและรถผมก็ยกให้คุณหมดแล้วนี่ มันยังทดแทนกับหนึ่งแสนบาทไม่ได้เลยไง
ฉันไม่สนใจอ่ะ บ้านรถ คุณก็เต็มใจให้ฉันเองนี่ ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องคืนเงินให้ฉัน เงินที่คุณค้างฉันทุกบาททุกสตางค์ คุณต้องมาคืนฉันให้หมด อย่าขาดไปแม้แต่บาทเดียว แล้วถ้าเกิดคุณตายไปเนี่ย คุณไม่ละอายใจหน่อยเหรอ ที่ยังติดหนี้คนอื่นเขาอยู่แบบเนี้ย
นี่คุณ
ตอนนี้คุณรีบเซ็นสัญญายืมเงินให้ฉันได้แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่คืนเงินให้ฉันแล้วก็ ยังไงฉันก็ไม่อยากกับคุณแน่นอน
คุณ
ฉันบอกให้เซ็น คุณก็เซ็นสิ
ก็ได้ เงินที่ผมติดคุณไว้อะผมเอามาคืนให้คุณแน่นอน
ก็ดี ฉันรอคุณเอาเงินมาคืนให้ฉันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาเงินมาคืนให้ฉันแล้วก็เราสองคนก็ไปหย่ากันได้เลย
ผมเป็นคนที่ล้มเหลวคนหนึ่ง ผมลงทุนทำธุรกิจไปด้วยเงินก้อนโต สุดท้ายก็ล้มละลายจนไม่เหลืออะไรเลย แถมยังติดหนี้ก้อนโตอีก ผมไม่อยากให้ภรรยาผมต้องลำบากไปกับผม ผมเลยเลือกที่จะหนีออกจากชีวิตเขา โดยการหย่ากับเขา แต่ผมนึกไม่ถึงเลยว่าภรรยาผมจะทำแบบนี้ใส่ผม คุณเคนครับ ผมมีเรื่องอยากจะรบกวนคุณหน่อยครับ
คุณมีเรื่องอะไรเหรอครับ พูดมาสิ
เอ่อ คือว่าผมขอยืมเงินกับคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิครับ ครั้งนี้ผมจะให้คุณยืมห้าหมื่นนะครับ พวกเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีแล้ว ผมเองก็อยากที่จะเห็นคุณประสบความสำเร็จอีกครั้ง คุณจะได้มีเงินมาคืนให้ผมอะเพราะครั้งที่แล้วคุณก็ยืมกับผมไปตั้งห้าแสนบาท
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ผมยืมเงิน
คุณไม่อยากทำให้ผมผิดหวังในตัวคุณล่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ก้า คุณนี่ขยันทำงานมากเลยนะ ดีที่ทนความลำบากได้ฮะนี่ของฝาก
คุณเคนครับ ทำไมทุกครั้งที่คุณมาคุณต้องเอาของฝากเยอะแยะขนาดนี้มาให้ผมด้วยครับผมรู้สึกเกรงใจคุณมากเลยนะครับ
โถก้าคุณไม่ต้องเกรงใจผมหรอกนะนี่ผมเองก็อยากให้คุณผ่านพ้นจากความลำบากนี้แล้วก็กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งน่ะคุณจะได้มีเงินห้าแสนบาทมาคืนให้ผมเร็วๆนี้ไง
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
แล้วนี่คุณรับไว้เถอะนะ แล้วก็ตั้งใจทำงานล่ะ
ครับ คุณแอนครับ เงินสามแสนบาทนี้เป็นเงินเมื่อสองสามปีก่อนที่ผมเคยยืมกับคุณวันนี้ผมเอามาคืนให้คุณนะครับ
เอ้าเงินสามแสนบาทคุณก็คืนให้ฉันตั้งนานแล้วนี่
ฮะ คืนแล้วงั้นเหรอ ใครเป็นคนคืนให้คุณเหรอครับ
ก็ภรรยาของคุณไงปุยฝ้ายอ่ะเขาเป็นคนเอามาให้ฉันเองนะ
คุณเคนครับ วันนี้ผมเอาเงินห้าแสนบาทมาคืนให้คุณครับ
เงินห้าแสนบาทนี้คุณคืนให้ผมตั้งนานแล้วนี่ครับ อีกอย่างเงินห้าหมื่นบาทที่ผมเอาให้คุณยืมครั้งก่อนก็ภรรยาของคุณฝากผมเอาให้คุณนะครับ เออแล้วก็ของฝากของกินต่างๆที่ผมเคยเอาไปให้คุณอ่ะก็ภรรยาของคุณฝากเอาให้คุณเองทั้งนั้นแหละครับ
จริงเหรอครับ ผมเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับ ปุยฝ้าย
ก้า
คุณเอาเงินตั้งเยอะแยะมาจากไหนอ่ะทำไมถึงมีเงินช่วยผมจ่ายหนี้อ่ะ
คือฉันขายบ้านหลังนี้ทิ้งแล้วนะ เจ้าของบ้านคนใหม่เขาใจดีมากเลยก้า ตอนนี้เขาอยู่ที่ต่างประเทศ เขาก็เลยให้เราสองคนอยู่ที่นี่ไปก่อน จนกว่าเขาจะมาที่เมืองไทยอ่ะ
ปุยฝ้ายทำไมคุณต้องขายบ้านหลังนี้ด้วยล่ะ
บ้านขายทิ้งแล้วก็สามารถซื้อใหม่ได้ก้า ฉันไม่อยากให้คุณลำบาก แล้วก็เครียดกับเรื่องหนี้ที่ติดคนอื่นไว้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ผมนึกไม่ถึงเลยนะปุยฝ้ายว่าในยามที่ผมลำบากอ่ะคุณจะยอมยืนอยู่เคียงข้างผม คุณยอมเป็นคนที่ใจร้ายเพื่อให้ผมได้เข้าใจผิดและสุดท้ายคุณก็ยอมช่วยเหลือผมแบบนี้ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะปุยฝ้าย
ก้า คุณจำไว้เลยนะ ว่าชีวิตคู่ต่อให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเจออุปสรรคปัญหามากแค่ไหน ก็ไม่ควรที่จะทอดทิ้งกัน แล้วไม่ใช่ว่าคุณจะหนีฉันไปแบบนี้อีกนะ ต่อไปไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือเจอความลำบากมากแค่ไหน ฉันก็จะคอยอยู่เคียงข้างคุณตลอดเลยนะ